สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วนะครับผมกับผมในช่องผู้บ่าวไทบ้านติ๊กติดตมนะครับผมมื้อนี้ พามาเที่ยวบุญบั้งไฟบ้าน น้ำคำใหญ่ตำบลน้ำคำ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม อันนี้คือบรรยากาศการนำบั้งไฟขึ้นฐานของค่าย ศ.ราชวงศ์นะครับผม
400ผ่าน36มีแพ้เดียว
โอ้ สะบัดซ้ายสะบัดขวาครับแกงซ้ายแกงขวาครับผม โอ้ไปได้เสยครับผม
ไปได้เสย
ลุ้นกันเบิ่งกันเด้อคราวนี้ เอิ้นไปหยุดไปครับหยุดไป หยุดไปครับ
ติดตามได้ครับนี่ติดตาม
เอากี่ฟ้าแล้วครับผม
ตามอยู่ บ่ผ่านดอก
จังทะลุนเวลาครับผม ว่า สิ เบาดีส่ำใดนะครับผม
ติดตาม
สิเบาขึ้นนุ่นหรือสิหนักขึ้นเหล็กครับผม สำหรับ ค่าย ศ.ราชวงศ์นะครับ รายงานผลนะครับผมสำหรับบั้งไฟของค่าย ศ.ราชวงศ์นะครับผม ได้380คะแนนนะครับผม ส่วนบั้งไฟที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมที่ขึ้นสู่ฐานก็คือบั้งไฟของทีมงาน แอ๊ดเทวดานะครับผมก็คือลูกชายของ ศ.ราชวงศ์นะครับผมมาลุ้นกันนะครับผมว่าสิขึ้นดีคือของพอบ่นะครับผมสิขึ้นแบบโหดมันฮาหรือว่าสิขึ้นแบบซื้อทีรี่นะครับผม <laughs> เบิ่งกันลุ้นกันครับผม พร้อมแล้วนะครับผมสำหรับบั้งไฟของทีมแอ๊ดเทวดานะครับผมพร้อมที่สิทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วนะครับผม มาลุ้นกันเลยครับผมสิขึ้น หรือบ่ขึ้น <laughs> สิไปสูงส่ำใดมาเบิ่งกันครับผม
65ใช่ไหม65 65ขึ้นเนาะ500เอา แต่กันด้วยครับ แต่กันแต่กันบ่ โอเค
ไปไปลูกไปไปไป อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด โอ้ ที่นี่เลยครับผมสุดยอดการเดินทางครับผม คราวนี้มาลุ้นหางกันครับผมว่าสิเบาดีส่ำใดครับโอ้สุดยอดอีหลีครับผมสำหรับบั้งนี้นะครับ ที่รี่เลยครับผม
มันสิลงจังได
ขึ้นแบบสวยงามเลยครับผม สวยงามพระราม 9 ครับผม สวยงามจริงๆ ครับ
ดันขึ้น ดันขึ้น ดันขึ้นไป
เอาเบิ่ง เบิ่งมันสิลง เบิ่งมันสิลงบาด โอ้ ไปต่อเถอะ
ดันขึ้นนี่แล้ว ดันขึ้นนี่เลย ม้วน ม้วนขึ้นนี่เลย
โอ้ มันเอาข้างลงตัวเนาะ นั่นนะครับ นั่น บัดนี้นี่เจิดหัวลงบัดนี้ เจิด สาม สี่ สอง หนึ่ง ปึ้ง
410
สี่กว่า บ่หลุด 400 แท้
เดี๋ยวหนึ่งขวดบาท เดี๋ยวหนึ่งขวดบาท
410 คะแนนครับผม
เพื่อจะว่าล่ะ 410
410 คะแนนครับ สำหรับแอ๊ดเทวดาครับผม